สิบสี่ วิธีรวยเร็วโดยไม่ต้องลงทุน การรวยเร็วโดยไม่ต้องลงทุน มักจะเป็นเรื่องท้าทาย แต่มีวิธีหลายวิธีที่อาจช่วยให้คุณเพิ่มรายได้ หรือสร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้น นี่คือแนวทางและตัวอย่างที่สามารถทำได้ หนึ่ง ขายสินค้าออนไลน์ที่ไม่มีค่าใช้จ่าย Dropshipping คือการขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ โดยที่คุณไม่ต้องถือสินค้าเอง คุณเพียงแค่สร้างร้านค้าออนไลน์ และทำการตลาด เมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อ คุณจะสั่งซื้อสินค้าจากผู้ผลิต หรือผู้จัดส่ง และให้พวกเขาจัดส่งสินค้าไปยังลูกค้าโดยตรง ตัวอย่าง ใช้แพลตฟอร์มอย่าง Shopify หรือ WooCommerce เพื่อลงขายสินค้าจากซัพพลายเออร์ที่ให้บริการ Dropshipping เช่น AliExpress สอง การทำ Affiliate Marketing Affiliate Marketing คือการโปรโมทสินค้าหรือบริการของผู้อื่น และได้รับค่าคอมมิชชั่นเมื่อมีการขายผ่านลิงก์ที่คุณโปรโมท ตัวอย่าง ลงทะเบียนกับโปรแกรม Affiliate ของบริษัทใหญ่ เช่น Amazon Associates หรือ ClickBank จากนั้นแชร์ลิงก์ผลิตภัณฑ์ที่คุณเชื่อถือผ่านบล็อกหรือโซเชียลมีเดีย สาม การเขียนและขาย e-books หากคุณมีความรู้หรือความเชี่ยวชาญในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง คุณสามารถเขียนอีบุ๊กและขายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Amazon Kindle Direct Publishing ตัวอย่าง เขียนหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง หรือเคล็ดลับในการทำธุรกิจและขายในรูปแบบอีบุ๊ก สี่ การสร้างเนื้อหาบน YouTube หรือ Podcast สร้างช่อง YouTube หรือ Podcast ที่มุ่งเน้นเนื้อหาที่เป็นที่นิยม จากนั้นสามารถสร้างรายได้จากโฆษณา การสนับสนุนหรือการขายสินค้าหรือบริการ ตัวอย่าง สร้างช่อง YouTube ที่สอนเทคนิคการทำอาหาร หรือสร้างพอดแคสต์ที่สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมที่คุณสนใจ ห้า การให้บริการฟรีแลนซ์ Freelancing ใช้ทักษะของคุณในการให้บริการฟรีแลนซ์ เช่นการออกแบบกราฟิก การเขียนโปรแกรม หรือการเขียนเนื้อหา ตัวอย่าง ใช้แพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ เช่น Upwork หรือ Fiverr เพื่อหางานที่ตรงกับทักษะของคุณ หก การเรียนรู้ทักษะใหม่และเสนอการบริการ ลงทุนเวลาในการเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่นการทำ เอส อี โอ การตลาดดิจิทัล หรือการเขียนโปรแกรม จากนั้นเสนอทักษะเหล่านั้นเป็นบริการ ตัวอย่าง เรียนรู้การตลาดดิจิทัล และเสนอบริการให้คำปรึกษาแก่ธุรกิจที่ต้องการเพิ่มการมองเห็นออนไลน์ เจ็ด การจัดเวิร์กช็อปหรือสัมมนาออนไลน์ หากคุณมีความเชี่ยวชาญในบางด้าน คุณสามารถจัดสัมมนาหรือเวิร์กช็อปออนไลน์ และเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้เข้าร่วม ตัวอย่างจัดเวิร์กช็อปออนไลน์เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะส่วนบุคคล หรือการสร้างธุรกิจออนไลน์ แปด การทำการตลาดแบบพันธมิตร Affiliate Marketing ผ่านบล็อกหรือโซเชียลมีเดีย สร้างบล็อกหรือโปรไฟล์โซเชียลมีเดียที่เน้นเนื้อหาเฉพาะเจาะจง จากนั้นใช้ลิงก์พันธมิตรเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์หรือบริการ ตัวอย่าง เขียนรีวิวผลิตภัณฑ์ หรือบทความที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว และใส่ลิงก์พันธมิตรสำหรับการจองโรงแรมหรือแพ็กเกจทัวร์ เก้า การขายภาพถ่าย หรือกราฟิกออนไลน์ หากคุณมีทักษะในการถ่ายภาพ หรือการออกแบบกราฟิก คุณสามารถขายผลงานของคุณผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เชื่อมต่อกับตลาด ตัวอย่าง ขายภาพถ่ายผ่านเว็บไซต์ Stock Photo เช่น Shutterstock หรือ Adobe Stock สิบ การเสนอการให้คำปรึกษาหรือการโค้ชใช้ประสบการณ์หรือความเชี่ยวชาญของคุณในการให้คำปรึกษา หรือการโค้ชแก่บุคคลหรือองค์กร ตัวอย่าง หากคุณมีประสบการณ์ในด้านการจัดการ หรือการพัฒนาตนเอง คุณสามารถเสนอโปรแกรมการโค้ชหรือการให้คำปรึกษาผ่าน Skype หรือ Zoom สิบเอ็ด การสร้างและขายคอร์สออนไลน์ สร้างคอร์สออนไลน์ในหัวข้อที่คุณมีความเชี่ยวชาญ และขายคอร์สผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ ตัวอย่าง สร้างคอร์สการสอนการตลาดดิจิทัล และขายผ่านแพลตฟอร์ม เช่น Udemy หรือ Teachable สิบสอง การขายสินค้าหรือบริการดิจิทัล สร้างสินค้าหรือบริการที่เป็นดิจิทัล เช่น ซอฟต์แวร์ โมเดล สาม ดี หรือเทมเพลต และขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ตัวอย่าง ขายเทมเพลต PowerPoint หรือไฟล์กราฟิกสำหรับการออกแบบผ่านเว็บไซต์อย่าง Etsy สิบสาม การสร้างรายได้จากการตลาดผ่านอีเมล สร้างรายการอีเมล และใช้การตลาดผ่านอีเมล เพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการ และสร้างรายได้จากการขายหรือการโฆษณา ตัวอย่าง สร้างจดหมายข่าวเกี่ยวกับเคล็ดลับการลงทุน และโปรโมทผลิตภัณฑ์การเงิน สิบสี่ การทำงานเป็นที่ปรึกษาอิสระ ใช้ความเชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ โดยไม่ต้องลงทุนเงินเพิ่มเติม ตัวอย่าง ให้คำปรึกษาด้านการพัฒนาองค์กร หรือการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของบริษัท การเลือกวิธีการที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับทักษะ ความสนใจ และความสามารถในการใช้เวลา อย่างไรก็ตามการสร้างรายได้ หรือความมั่งคั่งโดยไม่ต้องลงทุน อาจต้องใช้ความพยายาม และความอดทนในการสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ